นี่คือทุ่งปอเทือง
อ้อย มานี่ นี่
บรรยากาศสวยงามมาก มองเห็นสุดลูกหูลูกตาปอเทือง แล้วส่วนสองคนนั้น
บรรยากาศสวยมากแถมมีคนเก็บขี้เหล็กด้วย
<laughs> ส่วนสองคนนั้นเขาให้มาเที่ยวแต่ไปเก็บขี้เหล็ก
เฮ้ย
มีอะไรลูก ไหน
ว้าว พลังงานแสงอาทิตย์
โอ้ว้าว มีว่าวด้วยครับ มีว่าวด้วย อ๋อคนปล่อยว่าวด้วยโอเค
ตู ดูตูดูให้ปล่อยอย่างนี้
โอ้โห สุดลูกหูลูกตาเลย
นี่ ลงไปในทุ่งได้ด้วย
เล่นซ่อนแอบเหรอ
ใช่ท่านแอบ
ทุ่งปอเทือง ทุ่งปอเทืองณบางบุตร
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาเนี่ยปึ๊บ ออกไป ว้าย
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
ไม่ได้กินเนาะ นี่นี่นี่ถ่ายสองคนเนี้ยถ่ายสองคนเนี้ย
อ้าว มาทำอะไรครับ
เก็บขี้เหล็กค่ะ
ตรงนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวครับ เขาให้มาเที่ยวครับ
มา ถ่ายรูปปอเทืองไม่ได้กินจ้าเก็บขี้เหล็กไปแกงได้กินจ้า
เก็บ
<laughs> โอเค งั้นขอจบแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเก็บขี้เหล็กก่อน